สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าวันนี้คุณกำลังติดอยู่ในชีวิตที่ไม่ใช่สิ่งที่คุณฝัน แล้วถ้าคุณรู้สึกเหมือนอนาคตที่คุณอยากได้ มันไกลเกินเอื้อมถึง พี่อ้ออยากจะบอกกับคุณว่า อนาคตของคุณไม่ได้เริ่มจากเงินนะคะ แล้วก็ไม่ได้เริ่มจากโชค แต่มันเริ่มจากจินตนาการของคุณนี่แหละค่ะ เพราะว่าจินตนาการคือประตูสู่โลกที่คุณอยากไปอยู่ และทุกครั้งที่คุณหลับตาฝันถึงมัน คุณกำลังเขียนอนาคตใหม่ด้วยพลังงานของคุณเอง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยบอกเอาไว้ค่ะว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เพราะว่าความรู้มีขีดจำกัดนะคะ แต่จินตนาการไม่มีขอบเขตค่ะ เราสามารถที่จะจินตนาการเห็นช้างตัวเท่ามดก็ได้ หรือว่าจะเห็นมดตัวเท่าช้างก็ได้นะคะ แต่ที่จินตนาการมันสำคัญ ก็เพราะว่าจินตนาการมันคือภาษาแห่งจักรวาลค่ะ ที่เราใช้ในการสื่อสารกับอนาคตได้โดยตรง และนโปเลียนฮิลก็ได้เคยพูดเอาไว้เช่นเดียวกันว่า ทุกความมั่งคั่งและความสำเร็จ เริ่มจากภาพที่เราวาดไว้ในจิตใจ เราอาจจะยังไม่มีเงินตอนนี้ ไม่มีโอกาส ไม่มีคนรอบข้างคอยสนับสนุน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นมันในหัวชัดๆ คุณได้เริ่มดึงดูดมันแล้ว เพราะจินตนาการคือตัวจุดประกายให้คลื่นพลังงานของคุณออกไปเชื่อมต่อกับจักรวาลค่ะ และต่อจากนี้คือ ห้า แนวคิดที่จะมาอธิบายว่าจินตนาการคือช่องทางที่จิตเชื่อมกับอนาคตได้อย่างไร ข้อหนึ่ง จินตนาการคือแผนที่ล่วงหน้า ถ้าชีวิตของคุณคือตึกสูง จินตนาการก็คือแบบแปลนค่ะ ก่อนที่คุณจะสร้างอะไรสักอย่าง คุณจะต้องเห็นมันในหัวก่อน คนที่มีมีภาพในอนาคต เหมือนกับคนที่ไม่มีจุดหมายปลายทาง คุณไม่มีแผนที่ที่คุณจะเดินไปยังไงให้มันถึงเป้าหมายของคุณ คุณก็จะเดินหลงทางอยู่ในปัจจุบันเสมอนะคะ ลองนึกถึงคนที่ทำงานไปวันๆ แต่ไม่รู้จะไปในทิศทางไหนจะทำอะไร สุดท้ายเขาก็วนลูปอยู่ที่เดิม พี่อ้อก็อยากจะให้คุณนะคะ มาปักหมุดเป้าหมายของตัวเองค่ะ โดยการจินตนาการนะคะ เพื่อให้สมองเริ่มหาทางไปให้ถึงเป้าหมายในสิ่งที่คุณอยากได้ค่ะ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนในเรื่องนี้ก็คืออีลอน มัสก์นะคะ จินตนาการเรื่องการตั้งถิ่นฐานอยู่บนดาวอังคาร ก่อนที่ใครจะคิดจริงจังเรื่องนี้นะคะ จินตนาการนั่นแหละคือแผนที่ที่ทำให้เขาก้าวไปไกลกว่าคนอื่น ข้อสอง จินตนาการคือสนามซ้อมของชีวิตจริง เมื่อคุณสามารถจินตนาการแล้วเห็นตัวเองประสบความสำเร็จได้ ร่างกายและสมองจะเริ่มซ้อมมันเหมือนมันกำลังเกิดขึ้นจริง เพราะว่าสมองไม่รู้จักความแตกต่างระหว่างจินตนาการกับความเป็นจริงนะคะ และนี่คือเหตุผลที่เราฝันร้ายแล้วตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่เต้นแรง และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณซ้อมความล้มเหลวในหัว คุณก็จะล้มเหลวจริงๆ เพราะว่าคุณฝึกตัวเองให้เชื่อแบบนั้นไปซะแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณซ้อมความชนะทุกวัน สมองก็จะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ รองรับกับความสำเร็จ มันเหมือนกับนักกีฬาที่ซ้อมในหัวก่อนที่จะแข่งขัน แล้วเขาก็ชนะนั่นแหละค่ะ ข้อสาม จินตนาการคือการสื่อสารกับจักรวาล เมื่อควร เมื่อคุณคิดและก็รู้สึกตามภาพในหัวของคุณ คุณกำลังส่งคลื่นความถี่ออกไปเหมือนกับวิทยุนะคะ เพราะทุกความคิดคือคลื่นพลังงาน แล้วก็จักรวาลตอบสนองต่อความถี่ที่คุณกำลังส่งออกไป ถ้าวันนี้คุณจินตนาการด้วยความกลัว คุณก็จะดึงดูดความกลัวเข้ามาค่ะ เพราะว่าจักรวาลแน่นอนว่าไม่แยกแยะนะคะว่าคุณอยากได้หรือว่าคุณไม่อยากได้ แต่ถ้าคุณจินตนาการด้วยความสุข มันก็จะเหมือนกับคุณปรับคลื่นไปยังสถานีที่มีแต่สิ่งดีๆ คุณก็จะได้รับแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาค่ะ คุณเลือกได้นะคะว่าคุณจะส่งคลื่นแบบไหนออกไป ตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณชอบคิดอยู่เสมอเลยว่า คุณจน คุณไม่มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆ สุดท้ายแล้วคุณก็จะเจอสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆ ที่ย้ำให้คุณจนจริงๆ ตรงกันข้ามนะคะ กับคนอื่นที่คิดว่าฉันกำลังเติบโตขึ้น ฉันกำลังดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาหาฉันเสมอ แน่นอนที่สุดว่าคนคนนั้นก็จะได้รับโอกาสดีๆ โผล่เข้ามาในชีวิตของเขาอยู่เสมอๆค่ะ ข้อสี่ จินตนาการคือการฝังจิตใต้สำนึก เป็นที่เรารู้กันนะคะว่าจิตใต้สำนึกคือห้องเครื่องลับที่ทำงาน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตคุณ และที่สำคัญก็คือมันฟังภาพมากกว่าคำพูด ถ้าคุณพูดว่าฉันอยากรวย แต่ในหัวของคุณกลับเห็นแต่หนี้ หนี้บ้านหนี้รถ หนี้บัตรเครดิต แน่นอนที่สุดว่าจิตใต้สำนึกก็จะเข้าใจทันทีว่าคุณชอบเป็นหนี้ แล้วมันก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณมีหนี้มากยิ่งขึ้น แต่เราสามารถที่จะล้างภาพการเป็นหนี้นี้ได้ โดยการป้อนโปรแกรมใหม่เข้าไปให้กับจิตใต้สำนึก ย่อเคยพูดไปแล้วนะคะ เราจำเป็นจะต้องจินตนาการภาพใหม่ที่เราอยากได้ จินตนาการซ้ำๆนะคะ เปลี่ยนภาพจากการเป็นหนี้เป็นการที่คุณเห็นภาพที่คุณมีรถใหม่ มีบ้านใหม่ค่ะ จิตใต้สำนึกจะเริ่มทำงานดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับโปรแกรมใหม่ที่คุณใส่เข้าไปนะคะ แต่แน่นอนที่สุดค่ะว่าภาพที่คุณสร้างใหม่เป็นโปรแกรมใหม่ในวันนี้ที่คุณใส่เข้าไป มันไม่สามารถที่จะจดจำได้ภายในวันเดียว คุณจะต้องทำซ้ำๆบ่อยๆนะคะ อย่างน้อยเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน และภาพที่คุณเห็นจะต้องเป็นภาพที่ชัดเจนมากที่สุด และก็คุณจะต้องมีความรู้สึกกับภาพภาพนั้นนะคะ ให้มากที่สุดเหมือนกันค่ะ ตัวอย่างเช่น คุณอยากจะได้บ้านหลังใหญ่นะคะ เป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ที่แสนสุขสบายของคุณ คุณก็จะต้องเห็นตั้งแต่ประตูบ้านหลังใหญ่ของคุณนะคะ ว่าเป็นประตูลักษณะแบบไหน เปิดประตูเข้าไปยังไง บันไดบ้านของคุณอยู่ตรงไหนนะคะ ห้องนอนของคุณอยู่ตรงไหน ห้องนอนของคุณทาด้วยสีอะไร เตียงนอนของคุณมีผ้าคลุมเตียงสีอะไร เตียงขนาดเท่าไหร่ มี built-in ในห้องนอนของคุณเป็นลักษณะแบบไหน แล้วคุณนอนบนเตียงนอนแล้วคุณรู้สึกยังไง คุณมีความสุขแบบไหน คุณยิ้ม คุณหัวเราะแบบไหน คุณอยู่กับใครนะคะ ต้องจินตนาการให้เห็นภาพ แล้วก็มีความรู้สึกแบบนั้นเลย เหมือนคุณได้อยู่บ้านหลังนั้นแล้วจริงๆ ข้อห้า จินตนาการคือการประกาศต่อจักรวาลว่าฉันเลือกชีวิตนี้ ทุกครั้งที่คุณจินตนาการ คุณกำลังบอกกับจักรวาลนะคะว่านี่คือสิ่งที่ฉันเลือกแล้ว ถ้าคุณไม่เลือก จักรวาลก็จะเลือกแทนคุณ และก็มันมักจะไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ซะด้วยนะคะ ถ้าเงื่อนไขของจักรวาลเท่ากับการจินตนาการ คือการแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจน ว่าคุณสมควรที่จะได้รับสิ่งนี้ แน่นอนที่สุดว่าคุณก็จะต้องทำตามเงื่อนไขของจักรวาล นั่นก็คือต้องจินตนาการค่ะ ถึงสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆนะคะ แต่ว่าเอาทีละอย่างนะคะ คุณไม่ต้องทำอะไรทีละหลายๆอย่าง ไม่งั้นจักรวาลก็จะงงว่าตกลงแล้วอ่ะ คุณต้องการสิ่งไหนกันแน่นะคะ หลังจากที่คุณจินตนาการไปแล้วคุณก็ปล่อยวางนะคะ คุณก็ไม่ต้องมานั่ง เอ่อ รอคอยนะคะ อย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อใดสิ่งที่คุณจินตนาการไปเนี่ย แล้วคุณคิดว่าฉันสมควรที่จะรับสิ่งนี้จริงๆนะ แต่ว่าทำไมมันถึงยังไม่เกิดขึ้น คุณปล่อยวางไปเลยนะคะ ลืมเรื่องนี้ไปเลยว่าคุณเคยจินตนาการเรื่องนี้ไปเมื่อนานแสนนานไปแล้ว ทีเนี้ยก็เป็นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาลค่ะ ว่าจะจัดการทุกอย่างนำมามอบให้กับคุณยังไง เป็นเรื่องของจักรวาลค่ะ ที่จะจัดการให้กับคุณ เขาอาจจะส่งซิก ส่งภาพ ส่งสถานการณ์ ส่งผู้คนมาให้คุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่ว่าแค่คุณจินตนาการ แล้วสิ่งที่คุณอยากได้จะลอยมานะคะ คุณต้องลงมือทำด้วยค่ะ พี่อ้อก็อยากจะบอกกับคุณว่าชีวิตของคุณไม่ได้ถูกเขียนไว้ล่วงหน้าก็จริงอยู่นะคะ แต่มันถูกเขียนใหม่ทุกครั้งที่คุณจินตนาการค่ะ เพราะว่าจินตนาการคือปากกาในมือของคุณ อย่าปล่อยให้มันตกอยู่ในมือของความกลัวนะคะ จงเลือกเขียนด้วยความฝัน ความเชื่อ ความศรัทธา และพลังบวก แล้วคุณจะได้เห็นปาฏิหาริย์ในชีวิตจริง เพราะคุณคือผู้สร้างอนาคตของคุณเอง ไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา อย่าลืมกดติดตามช่อง Activate Your Mind เพื่อรับปาฏิหาริย์แห่งความโชคดีได้ทุกวัน สวัสดีความสุข สวัสดีความโชคดีนะคะ